โอ้โหหิ้วอะไรมาเนี่ยกระป๋องเบ้อเร่อเลยโอ้โหเปิดมาเป็นน้ำมันใสแจ๋วนะครับนี่จะทอดอะไรกันเนี่ยไฟแช็กยิงเตานี่ยาวได้ใจนะไม่รู้เมืองไทยมีแบบนี้ขายหรือเปล่านะลูกกลมๆนี่ที่เห็นนี่คือมันฝรั่งนะครับผมนี่เอามาเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี นะไม่ใช่นะนี่เป็นเครื่องปอกมันฝรั่งนะเดี๋ยวดูเขาทำยังไงกล้องมาถ่ายเนี่ยมันจะเสียบจะทำอะไรก็ดูไม่ค่อยโบ๊ะบ้าดั่งใจเท่าไหร่เรียบร้อยเนี่ยมาปั่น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 นะหั่นกับใบมีดนี่ได้มันฝรั่งแล้วนะเป็นเกลียวเลยเมื่อกี้แอบทิ้งไปหนึ่งชิ้นแล้วนะครับผมแหมแทนที่จะเอาเก็บไว้กินนะอันนี้ก็ดูไม่ค่อยดีก็ทิ้งซะอีกแล้วโอ้โหจะเหลืออะไรให้กินนี่ทิ้งอีกแล้วกว่าจะได้กินก็เหลือแค่มันฝรั่งครึ่งลูกโอ้โหแต่เก็บราคาเต็มหรือเปล่านี่รูดปื๊ดออกมานี่แม่โอ้โหดูน่ากินเป็นเกลียวเหมือนมันฝรั่งทอดเลยนะแต่เป็นแบบสไปรัลนะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะครับผมอันนี้เป็นรสพริกมาซาล่านะให้ถูกใจ เอฟ ซี ช่องรีวิว อี บี จริงกันซะหน่อยตัวนี้ก็ผสมแป้งนิดนึงนะจะได้กรอบเป็นยองใยนะนี่จะเอาไปทอดแล้วนะเอามือจุ่มไปนิดนึงนี่แล้วก็ใส่ลงกระทะลงไปนะกระทะอันเบ้อเริ่มแต่ทอดมันฝรั่งแค่หัวเดียวนะแหมสุดยอดไปเลยนะประณีตจริงๆนะงานนี้ ร้านนี้ก็ถือว่าสะอาดใช้ได้นะนานๆจะมีร้านสะอาดโผล่มาทีนี่น้ำมันร้อนๆนะครับเรียบร้อยทอดเสร็จแล้วก็มาวางบนถาดพลาสติกนี่โรยพริกป่นใส่ซอสมะเขือเทศใส่อะไรก็